สวัสดีครับวันนี้ชบารถบ้านนะครับเรากำลังจะขับรถไปส่ง ลูกค้าที่จังหวัด นครปฐม เป็นรถ Toyota 3 ห่วงนะครับ ลูกค้าสนใจแล้วก็โอนมัดจำมา ให้เราขับไปส่งให้ ครับค่ามัดจำนะครับ 5,000 บาทนะ แล้วลูกค้าสนใจ จองแล้วก็ มีค่าเดินทาง ตามระยะทางนะครับลูกค้า support ให้ เคสนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะสนใจ Toyota Corolla ปี 1995 ครับ Toyota 3 ห่วง เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางขับรถกันออกไปส่งนะ เป็นการทดลองรถไปในตัวด้วยครับว่า สมรรถนะหรือประสิทธิภาพของรถเรา เป็นยังไงเนาะ เราจะได้รู้กันนะครับ ลูกค้ามาจากช่องทาง YouTube เนาะดูใน YouTube เพราะใน YouTube เราบอก รายละเอียดไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่เหมือนกันแต่ ต้องเข้าใจว่ารถปีเก่าแล้วครับมันก็ต้องมี เก็บงานบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะเราก็ไม่ได้ขายราคาแพงนะเราขายราคาถูกเพื่อให้ลูกค้า หรือพ่อค้าเอาไป ทำกำไรได้ลูกค้าก็อาจจะเอา ส่วนต่างที่เราลดให้ ไปเก็บงานต่อได้นิดๆหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกันไปนะครับผม โอเคครับ หยุด